สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ออม นวดีออกวงการ 20 ปี ช้ำรักพระเอกดัง ถูกเพื่อนรักตีท้ายครัว เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่ทั้งสวยและมีเสน่ห์มากๆในอดีต จนถูกยกให้เป็นนางเอกขวัญใจหนุ่มๆทั้งประเทศ แม้ตอนนี้จะหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงนานหลายปี แต่เธอคนนี้ก็ยังคงเป็นที่รักและเป็นที่พูดถึงอยู่เสมอๆสำหรับออม นวดี บอกเลยว่าชีวิตคู่ของออม นวดี โมกขะเวสอดีตนางเอกละครกว่า 10 ปีที่แล้วน่าอิจฉามากๆ เพราะตลอดระยะเวลาที่แต่งงานกับสามีนัทชินทัศน์สิริชนะชัย นักการตลาดของบริษัทขายเครื่องบินของต่างประเทศ ได้ข่าวว่าสามีรักและเอาใจเธอมากถึงมากที่สุด อยากช็อปแบรนด์เนมได้ อยากเที่ยวต่างประเทศได้ อยากได้อะไรได้ แถมยังทำหน้าที่ Family Man ได้ไม่ขาดตกบกพร่องอีกต่างหาก ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เล่าแบบเขินๆว่าสามีไม่ได้เอาใจออมถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ ออมว่าทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงมากกว่า ของบางอย่างที่สามีอยากซื้อให้ก็ซื้อ เช่นกระเป๋า Hermes นาฬิกาแหวนเพชร วันเกิดออมหรือวันพิเศษต่างๆ เขามีของขวัญให้ทุกปี เมื่อก่อนเขาเคยเซอร์ไพรส์บ่อยมาก พอรู้ว่าเราอยากได้อะไรก็ซื้อให้ แต่ออมไม่ได้อยากได้กระเป๋าใบละแสนหรือเป็นล้าน เพราะไม่รู้สึกว่าเหมาะกับออม หรือมีความจำเป็นในชีวิต ของบางชิ้นออมแทบจะหาโอกาสใช้ไม่ได้เลย โดยเฉพาะของที่เป็นแฟชั่นมากๆ หรือออมไม่ได้รู้สึกว่าต้องการจริงๆ ได้มาก็คงวางไว้เพราะไม่ใช่ของที่เราใช้ อย่างกระเป๋าบางใบที่ได้มา 3 ปีแล้วยังไม่เคยถือเลย แต่ใครจะไปรู้ว่ากว่าที่เธอจะได้เจอรักดีๆแบบนี้ เธอได้เจอมรสุมข่าวรักสามเศร้าที่ทำเอางานวิวาห์ของเธอต้องล่มลงมาแล้ว เมื่อพระเอกหนุ่มที่เธอได้คบหาถึงขั้นจะแต่งงานด้วยในตอนนั้นอย่างหนุ่มชายชาตโยดม ได้เปิดตัวคบกับนางเอกสาวอีกคนหนึ่ง และแม้ทั้งฝ่ายมือที่ 3 และฝ่ายชายจะไม่ยอมรับอย่างเต็มปากเต็มคำว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ทั้งที่มีภาพจับมือ รวมถึงภาพกอดกันกลมในอาคารจอดรถเป็นหลักฐานมัดชัดขนาดนั้นแล้วก็ตาม แต่เมื่อเจอนักแสดงสาวออมในงานงานหนึ่ง เจ้าตัวก็บอกว่าเพิ่งบินกลับมาจากต่างประเทศแบบสดๆร้อนๆยอมเปิดเผยเรื่องราวความสัมพันธ์ของทั้งสามว่าตนเองก็ยังไม่ได้เลิกกับฝ่ายชาย ส่วนกิ๊กใหม่นั้นไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อไปแล้ว เรียกได้ว่าเป็นความรักอีกครั้งหนึ่งของเธอ ที่ทำเอานางเอกสาวออม นวดีถึงกับเสียศูนย์ไปนาน จนได้มาเจอความรักครั้งใหม่ที่เป็นทั้งสามีที่ดีและเป็นพ่อที่ดีมากๆท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Media ขอบคุณครับ